5 อาหารยิ่งทานยิ่งผิวกระจ่างใสนะครับ คือเราอยู่ในประเทศเขตร้อนไงแล้วเรารู้สึกว่าเวลาที่เห็นคนผิวขาวผิวใสเรารู้สึกว่าเขาดูมีเสน่ห์จังเลยนะครับถ้าเราจะอยากทำแบบนั้นนะแต่เราไม่อยากกินพวกวิตามินที่ทำให้ขาวหรือสารสังเคราะห์ต่างๆเนี่ยหรือไม่อยากเอาอะไรมาขัดผิวเนี่ยทำยังไงอ่ะผมแนะนำ5อาหารที่คุณสามารถกินบ่อยๆแล้วจะทำให้ผิวคุณใสขึ้นปกป้องแสงแดดได้ดีขึ้นข้อที่1คือมะนาว มะนาว1ลูกจะมีวิตามินซีประมาณ20มิลลิกรัมโดยประมาณนะดังนั้นถ้าเราอยากได้50หรือ60มิลลิกรัมอาจจะต้องดื่มมะนาว3ลูกแต่ระวังเป็นโรคกระเพาะละกันนะครับข้อที่2คือส้มส้ม1ลูกนะครับผลกลางๆเนี่ยจะมีวิตามินซีเท่ากับมะนาวประมาณ3ลูก ดังนั้นถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องน้ำตาลจากส้มก็สามารถทานเป็นส้มก็ได้ข้อที่3คือพริกหวานอันนี้เหมาะมากเลยสำหรับคนที่อยากได้วิตามินซีสูงๆแต่ไม่อยากได้น้ำตาลเลยแล้วไม่อยากให้มีผลกับกระเพาะอาหารเพราะว่าในมะนาวเนี่ยมันกัดกระเพาะอาหารเนาะในส้มก็มีน้ำตาลที่กินเยอะทำให้อ้วนแต่พริกหวานเนี่ยคุณสามารถกินเป็น snack กินเป็นของว่างทานทุกวันก็ได้นะครับเพราะว่าสีของมันไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งดีต่อผิวอยู่แล้วแล้วตัวมันยังมีวิตามินซีสูงมากและสูงกว่าส้มสูงกว่ามะนาวด้วยเมื่อเทียบกับน้ำหนักเท่ากันดังนั้นพริกหวานสามารถทานได้ทุกวันจะทานกับสลัดก็ได้หรือจะทานเปล่าๆก็ได้ข้อที่4คือกล้วยหลายคนอาจจะได้ยินว่ากล้วยช่วยระบายกล้วยมีแป้งอยู่กล้วยช่วยทำให้อิ่มนานแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าในกล้วยมีพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารของแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ด้วยเวลาเรากินกล้วยเข้าไปก็ไปทำให้แบคทีเรียตัวดีในลำไส้เพิ่มจำนวนขึ้นพอแบคทีเรียตัวดีในลำไส้เพิ่มจำนวนขึ้นทำให้สุขภาพลำไส้ดีขึ้นส่งผลต่อฮอร์โมนแล้วส่งผลทำให้ผิวใสขึ้นด้วยข้อที่5คืออะโวคาโดถ้าคนที่ชอบกินอาหารทะเลจะทานเป็นปลาทะเลที่มีไขมันก็ได้เช่นพวกปลาทูน่าปลาแซลมอนก็ได้อันนี้จะมีโอเมก้า3หรือจะทานโอเมก้า3หรือไขมันดีๆเหล่านี้ที่อยู่ในอะโวคาโดทานวันละครึ่งถึง1ลูกก็ได้ยกเว้นคนที่เป็นโรคไตวายหรือฟอกไตนะครับจะไม่แนะนำให้กินแต่คนทั่วไปสามารถกินได้วันละครึ่งถึง1ลูกส่วนใครก็ตามที่บอกว่าเอ๊ะทานและผิวใสนะครับแต่อยากจะเร่งหน่อยทำยังไงดีผมแนะนำว่าสามารถใช้พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใส่พวกไทเทเนียมไดออกไซด์ได้เช่นที่ผมใช้อยู่นะครับออกใหม่ล่าสุดเลยถ้าใครสนใจก็คือชื่อ New Blink New Blink เนี่ยผมทำมาก่อนนะครับสมัยแรกนะครับแต่ตอนนั้นด้วยความที่ว่ามันติดผิวได้ดีมากเลยแต่มันไปติดเบาะรถด้วยผมก็เลยปรับพัฒนาอีกนิดนึงทำให้ผิวมันบางเบาซึมเข้าผิวได้ดีแล้วสามารถทากลางคืนแต่ออกฤทธิ์จนถึงกลางวันได้ก็คือหมายความว่ามันจะฝังไทเทเนียมไดออกไซด์จะฝังอยู่ในผิวแต่ไม่ส่งผลเสียนะครับส่งผลดีคือปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วทำให้ผิวเราดูขาวกระจ่างใส step หนึ่งก็คือปรับโทนสีผิวนั่นเองนะเนี่ยผมก็ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับเวลาที่เราทาเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวหัวเชื้อซีรั่มผสมไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยมันฝังเข้าไปในผิวตอนกลางคืนเลยครับแล้วตื่นเช้ามาผิวเราจะดูกระจ่างใสแม้จะหลังอาบน้ำแล้วนะครับใครสนใจนะครับช่วงแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับผมมีโปรโมชั่นให้แค่เพื่อนๆพิมพ์คำว่าผิวขาวแล้วเพื่อนๆก็ไปบอกแอดมินเลยว่าคุณหมอให้ราคาพิเศษช่วงแนะนำนะครับเพื่อนๆสามารถไปขอราคาพิเศษได้เลยแต่ให้เฉพาะคนที่แคปหน้าจอคำว่าผิวขาวนะครับแล้วไปสอบถามทีมงานใน inbox นะครับจะได้ราคาพิเศษแบบที่คุณจะตกใจเลยว่าเฮ้ยราคาแนะนำพิเศษนี่ขนาดนี้เลยเหรอให้เฉพาะคนที่แคปหน้าจอไปเท่านั้นนะครับแล้วราคาโปรโมชั่นนี้ให้เฉพาะ 99 คนแรกเท่านั้นนะครับแล้วไงก็ไปคุยกับทีมงานต่อใน inbox นะครับรักทุกคนนะครับอย่าลืมทานผักผลไม้ทั้ง 5 อย่างแต่ให้เลือกมาอย่างเดียวเนาะกินทุกอย่างเดี๋ยวจะอิ่มเกินไปนะเลือกมาแค่วันละ 1 อย่างพอแล้วก็อาจจะทานิวบลิงด้วยทากันแดดด้วยใส่เสื้อแขนยาวนะครับเพื่อกันแสงแดดด้วยก็จะดีเวลาออกแสงแดดนะเพราะอย่าลืมว่าประเทศไทยแดดแรงมากนะครับกะว่าจะทานอย่างเดียวทาอย่างเดียวแต่ไม่ปกป้องผิวโดยการกางร่มหรือใส่เสื้อเลยผมว่าโอกาสขาวยากมากรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆ แบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆ เหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ